ก่อนเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ กับคุมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ อ้อยอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังเกิดแล้วนี่ เกิดแล้วเกิดแล้ว อีกอย่างน้อยก็ได้เสียหญ้ามันอีกแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ พาพี่น้องลัดเลาะ เที่ยวยามแมลงค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะลงไปหนาเฮียแตกเฮียแตนค่ะ เดี๋ยวก็จะวิ่งไปด้วยนะ ฮ้อน ถ้าได้ออกกำลังกายถ้าได้วิ่งทุกวันเนาะคุณเพชรเนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากับหลานสาว คนละขับไม่ว่างค่ะวันนี้ ไปพี่น้อง อยู่น้ำไห้น้ำหนานี่ค่ะ มีความสุขใจแล้วค่ะ ชีวิตบ้านนา เขาเรียกว่าสวรรค์บ้านนา เอฟ ซี หลายคนเพื่อนก็ถามว่าคุ้มพันเกษียณเราไปอยู่ไหนเนาะ อยู่มอมอแม่แม่น้ำให้น้ำหนานี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็ พาพ่อไป โรงพยาบาลอาทิตย์ละสามวัน วันนี้กลับเย็นเลยค่ะสี่โมงเย็น ห่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มืดทำมืดปิดตาแล้วพี่น้องใกล้ยีเหลียวบ่เห็นละ กุมพันได้มาทักทายกับ เอฟ ซี ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ